สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกับคุณครูพาดิยะนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาวันนี้เราจะเรียนเรื่องหน่วยงานที่เก็บภาษี หน่วยงานที่เก็บภาษี ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์กันก่อนนะคะ หนึ่ง นักเรียนบอกหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีได้ สอง นักเรียนจำแนกหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีได้ สาม นักเรียนเห็นความสำคัญในการเสียภาษีเพื่อเป็นรายได้ในการพัฒนาประเทศ เรามาดูภาษีนะคะ ภาษีทางตรง ภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บจากผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีโดยตรง ผู้เสียภาษีต้องรับภาระไว้เองทั้งหมด ไม่สามารถผลักภาระให้ผู้อื่นได้ แบบนี้เราเรียกว่าภาษีทางตรง ต่อไปภาษีทางอ้อม ภาษีที่เมื่อรัฐบาลเรียกเก็บจากผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีแล้ว ผู้เสียภาษีสามารถผลักภาระให้ผู้อื่นที่เกี่ยวข้องได้ ถ้าลักษณะนี้เราเรียกว่าภาษีทางอ้อม ภาษีมีหลายประเภทแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าจะต้องเสียภาษีแก่หน่วยงานใด มาดูนะคะ หน่วยงานขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะคะ กับหน่วยงานของรัฐบาลกลาง หน่วยงานขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นมีอะไรบ้าง มีอบจ เทศบาล อบต กรุงเทพมหานคร แล้วก็เมืองพัทยานะคะ เป็นหน่วยงานที่รับเสียภาษีนะคะ สามหน่วย ห้าหน่วยงานตรงนี้นะคะ ต่อไปภาษีที่หน่วยงานขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ภาษีอะไรบ้าง หนึ่ง ภาษีโรงเรือน ก็คือพวกบ้านเช่า ตึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ร้านค้า ต่อไปภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีป้ายต่างๆ ป้ายโฆษณานะคะ ทำไมองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต้องเก็บภาษีด้วยตนเอง อ่ะ เป็นคำถามที่เขาถามมา เพราะอะไรคะ เพราะแยกส่วนใช่ไหมคะ แยกส่วน อ่ะ ต่อไปมาดูเกี่ยวกับอะไรคะ เทศบาล ก็เป็นหน่วยงานที่เก็บภาษีเหมือนกัน ภาษีที่หน่วยงานรัฐบาลกลางเก็บ มี หนึ่ง กรมสรรพากร สอง กรมสรรพสามิต สาม กรมศุลกากร สามหน่วยงานนะคะ มาดูกรมสรรพากร หนึ่ง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ก็คือภาษีที่เรียกเก็บจากบุคคลธรรมดา เป็นผู้เสียภาษีเมื่อตัวเองมีรายได้ ยิ่งมีเงินได้มากอัตราภาษีจะยิ่งสูงแบบขั้นบันได ต่อไปกรมสรรพากร ในข้อสอง ภาษีเงินได้นิติบุคคล ก็คือภาษีที่เรียกเก็บจากกลุ่มบุคคลหรือองค์กรบริษัทห้างหุ้นส่วนต่างๆ โดยเรียกเก็บจากกำไรหลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว ต่อไปข้อสาม ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีที่กรมสรรพากรเรียกเก็บจากผู้ซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆ ต่อไปอากรสแตมป์ อากรสแตมป์นะคะ มีหลายแบบด้วยกัน มีอากรสแตมป์ มีอากรมหรสพ มีอากรรังนกนางแอ่น ก็คือต้องจ่ายภาษี ซื้อเป็นอากรแบบนี้นะคะ ติด ในกรมสรรพสามิต กรมสรรพสามิตมีหน้าที่จัดเก็บภาษีที่รวมอยู่ในรายการสินค้าที่ทางกรมสรรพสามิตเป็นผู้จัดเก็บเช่น ภาษียาสูบ ยาสูบคืออะไรคะ บุหรี่อะไรอย่างนี้นะคะ ภาษีน้ำมัน ภาษีสุรา ภาษีรถยนต์ ถ้าถ้ารายการเกี่ยวกับแบบนี้จ่ายที่กรมสรรพสามิตนะคะ มีหน้าที่จัดเก็บ ต่อไปอะไรคะ กรมศุลกากร รับผิดชอบในการจัดเก็บภาษีเช่น ภาษีนำเข้า ภาษีส่งออก เวลาเราจะเอาของออกไปขายต่างประเทศ เราก็ต้องจ่ายที่กรมศุลกากร หรือเอาของจากต่างประเทศเข้ามาขายในประเทศไทย ก็เกี่ยวข้องกับกรมศุลกากรนะคะ หมดแล้วนะคะ เนื้อหาที่เราเรียนวันนี้ก็เรามาเข้าสู่ใบงานเรื่องหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีเลยนะคะ ใบงานเรื่องหน่วยงานที่เก็บภาษีมีภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีป้าย ภาษีโรงเรือน ภาษีสุรา ภาษีสินค้าส่งออก ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษียาสูบ ภาษีการค้า นักเรียนมาดูว่าภาษีต่างๆเหล่านี้จะเก็บอยู่ในหน่วยงานไหนเป็นคนจัดเก็บนะคะ จากที่คุณครูได้สอนไปแล้วเมื่อกี้นะคะ มีกรมสรรพกรมสรรพากร กรมศุลกากร กรมสรรพสามิต และก็องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น นักเรียนย้อนกลับไปดูในที่ครูสอนเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตอบลงไปในช่องของใบงานนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ